มา
ฮัลโหลครับ
แล้ว
อันนี้ให้ทาง21ไปเล่นก่อนได้ไหมครับแล้วเดี๋ยวผมไว้ว่าเดี๋ยวผมเรียก ticket ถามไอ้เดี๋ยวผมเรียกแจ็คกี้มาก็ได้ครับมาหน้าสภาก็ได้เพราะตอนนี้เหมือนหลังบ้านไม่อยู่เลยครับในเรื่องการตัดสินผมตัดสินใจหน้างานไม่ได้ครับ
คือเขาไล่แล้ว
เฮ้ย บอกเพื่อนหากลุ่มใหญ่
เอ้ยโอ้เหลือ18คนเดี๋ยว
ฮะ
อยู่ไหนกัน
ไอ้บุ๊กมันรีตม
ไอ้คนเข้ามาเราหลุด2คนเท่ากับเรามีเท่าไหร่20ป่ะ
พี่มันเซ็ต
ไอ้บุ๊กรีตมพี่
ขยะมันเซ็ตเลย
ใช่ไหมมันเซ็ตอยู่ใช่ป่ะไอ้ไข่ดูไว้ไข่ดูไว้นะ
มันเซ็ต
เดี๋ยวเรา
ไม่แล้วคนที่โดนอุ้มรอด
เดี๋ยวเราจะลากมันไฟนะ
เหลือไอ้8เหลือไอ้8
เรามี19ครับรวมบุ๊ก
อ๋อ
ลุกรีตม
ไปเล่น
เรามี21
เฮ้ยพี่ไปเล่นที่อื่นได้ไหมคอมพังแล้ว
อะไร
แล้วคอมพัง
เป็นไร
แตก
มันจะให้เล่นตรงไหนอ่ะ
จะ70เลยอย่ามา โอ้
ไหนวะมันเซตกันตรงไหนวะ
ตรงไหนเคยขยะไหนวะไอ้ไข่ไม่มีเลย
มีป่ะพี่
เคยขยะไม่มีนะ
ไปหมดแล้วไปหมดแล้ว
มันรวมแล้วเด็กเงี้ยมันช่วยเพื่อนอยู่เลยเงี้ย
อ้าว
มันพร้อมเอาเราแล้วทุกคน
ไอ้เจโก้ไอ้เจโก้ก็โทรรอบสักคนยัง
ตอนนี้เหลือพี่โทเนี่ยไอ8เนี่ยมันไล่อยู่ในเมือง
อ้าวแล้วไอ้เจโก้อะ
เจโก้รอดแล้วใช่
เจน่าจะรอดแล้ว
บุกมาเลยบุกมาแล้ว
ไอ้เจโก้รอดเราไปไหนไม่เข้าวอลเป็นอะไรอ่ะ
โอ้แม่
เจโกดเดี๋ยวผมลองโทรตามให้ครับ
เอาแม่งดิวิลลี่
ยังไงนะ อะไรหายไปไหนคนหนึ่งอ่ะ9คนอะไรวะ หายไป ยังไข่ หรอ
ก็ถ้าใช้คันนี้อุ้มแล้วเบรกบูทรัวๆพวกศพแม่งมีสิทธิ์แคสสูงจัดเลย
สวย
นี่เลยเมื่อวานตรงนี้เลยเข้ารูเนี่ยเข้ารูขวาเนี่ย ตำรวจชนไม่หยุดเลย
เป้งเนี่ย
ใช่
ไม่ฟังด้วยเนาะไม่ฟังด้วยเนาะ
มันเหลือ1 นาทีนะเมื่อวาน
หูดวกด้วยหูดวกด้วยหูดวกด้วย เคหน่อย
ไอ้ดิสมันแคนนั้นแล้วตอนเนี้ยมันบักอะมันมาอยู่บนอากาศอะมันไอตอนเราเข้าประเทศมามันแต่งตัวอยู่บนอากาศอะตอนเนี้ย
ticket ดิ ticket เดี๋ยวบอกเขา ticket ดิ
ticket แล้วเดี๋ยวมันจะไปส่งกระลาดกลางพี่ต้องไปรับมันนะเนี่ย
เออเดี๋ยวกูไปรับกูอยู่ไปรับเดี๋ยวกูไปเออเดี๋ยวมาแล้วไอ้เหี้ยแฟนต้ามาแล้วสวย20แล้ว22แล้วมี22แล้ว
สองอะไรไงพี่
ก็ไอ้เหี้ยแฟนต้านี่มาเนี่ย
ขายพี่โทเนี่ย
พี่
อ้าวไม่ใช่หวังอะไรของมึงเหรอ
ตอน22กับ21ไงพี่เท่าเดิมจะมี21คน
ผมว่าต้องพารถใหม่รถมันถึงจะเงาอ่ะ
รวมกันตรงไอ้มหาลัยวัวชนมี21แล้วไอ้หวังเข้ามาก็ต้อง22ดิใครหายไปอ่ะ
ก็มีบุ๊กที่โดนเอ้ยไม่ใช่มีโทนี่ที่โดนกับไอ้
ดิส
เจโก
ดิสนี่ดิสอยู่บนอากาศนะต้องรอสลับกระหลัด
ครับ
โค้ชมึงรอดยังเนี่ยโค้ช
หัวแดงเหมือนกันด้วยมีแฟนยังครับ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรครับขอใจเธอ
มีแฟนยังครับหัวแดงหัวแดงมีแฟนยังครับ
ไม่น่ะ
กูเจอ
เอ้ย
โอ้ยเขาเห็นความหล่อ
ชุบก่อนได้ไหม
แม่งเลยอ่ะมึงดูดิเอา
ชุบก่อนได้ไหม
ตายแม่งเลยอะ
เมื่อกี้เสียงเขาหวานมากเลยโอ้ยตาแดงก่ำเลยพี่วิลลี่อ่ะ
พี่
เอารถมันเหรอใคร
เออใช่เนี่ยอยู่ข้างในเนี่ย
ผมชื่อวิลลี่นะ
ใช่เหรอใคร
ใช่
มันใส่เกาะเล่นไม่ได้นะน้อง
เนี่ยอยู่ข้างในเนี่ย
อ๋อไอ้วิลลี่ไปอีกครั้งวิลลี่ไปอีกครั้งวิลลี่ไปอีกครั้ง
อันเนี้ย
น่าน่าเนี่ยน่าน่า
อ้าวจ้าเอ๋
เฮ้ยลำพูอะไรสัตว์เฮ้ยลำพูอะไรเฮ้ยลำพูอะไรเหี้ยหลุดลำพูอะไรสัตว์เฮ้ย
ไอ้สัตว์เฮ้ย
ลำพูอะไรขยะตอบดิเหี้ยโง่เหี้ยทำเหี้ยอะไรสัตว์เหี้ยเสี่ยวหน้าตาอย่างเหี้ยเลยมึงไอ้สัตว์กูเห็นแล้วกูจะอ้วกไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์
ไอ้เด็กเหี้ย
อ้วก
ใช่มึงไปรับพี่ดิดดิ
อยู่แลนชมพูดิสบอกว่าอยู่แลนชมพูดิสบอกอยู่แลนชมพู
อุ้ย เหี้ยมันเรียกพักพวกมันเรียกพักพวก
เอ้ยใครเราคนต้องแยกทาง
คุยมาคุยมาคุยมา
ใครเราคนต้องแยกทาง
เหี้ยมันเอาคุยมาหลายตัวด้วยพี่
ใคร
เฮ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะพี่ไข่อะไรอ่ะ
มันรอดหรือยังไม่มีใครรอดอีกหรอเคสเลยหรอไข่
แลนชมพูคือตรงไหนวะ
เ
เฮ้ยแลนชมพูคือตรงไหนวะ
มาแล้ว
เจโกรอดยัง
ข้างล่างไง
ชมพูตรงไหน
ไหนอะไรชมพูกูมาเนี่ย
ไหนวะเล่นอะไรชมพู
มีใครมีเบอร์ดิสไม่ได้ล่ะ
กูเปลี่ยนอยู่ไหนวะ
ดิสมาได้มึงรับดิสมึงรับดิสบุ๊ค
เออข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าวิลลี่วิลลี่ข้างหน้าวิลลี่ข้างหน้าวิลลี่ข้างหน้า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 แจกหน่อยแจกหน่อยแจกหน่อยเดี๋ยวไปแจกให้มันหน่อย เดี๋ยวไปแจกความเท่าเทียมมันหน่อยไปแจกความเท่าเทียมมันหน่อยเฮ้ยมันตรงไปวิลลี่มึงไปไหนอะ
อะไร
มันตรงไปวิลลี่
พี่มันไปแลนเขียวพี่
กูมาดักมันมึงเป็นไรอ่ะไอ้กัส
อ๋อผมเหรอ
เออมึง
ผมก็ได้ เอาทุกอย่างแหละ
ไหนแลนเขียวมึงอ่ะ
ในเมืองอ่ะ
มันขี่หนีแล้วไงพี่ไม่ตามมันน่ะมันซ่อมรถเนี่ย
มันน่าจะกระจายหา
มัน
วิลลี่ขับหาเคสในเมืองไป
ไอ้โทรไปไหนวะโทรมันจะสองเคสในวันเดียวไม่ได้นะ
วันนี้เข้ามา
นี่ไง
เอ้ยนี่ไงนี่ไงมันเอาพี่ผม
สวยรีบไป
ตอนเราต้องตาม
อ๋อไอ้เหี้ยโทร
สวยวิลลี่สวยไปทันเดินข้ามมึงขับบูททันแน่นอน
บูดิบู
มันไม่มีเนยให้กูบูทอะไรอ่ะ
บูท ไหวมัน
มึงขับนิ่งก่อนมึงขับนิ่งกว่ามันมึงขับนิ่งกว่ามันมึงจำไว้
นิ่งใช่นิ่งกว่ามันใจพี่นิ่งกว่ามันใจหมามันใจหมา
นิ่งกว่ามันมึงนิ่งกว่ามันเยอะ
จริงพี่ ตรง
สวยวิลลี่ไป
ซ้าย โอ้รถแม่งคนละฝีอันเลยวะโอ้ หาย
อะไรมันขึ้นมานี่เนาะ
อ๋อผมลืมดวงหน้า
ไม่เขารู้ลายเขาหมดแล้วพวกขยะเนี่ยขับรถไม่เป็นไอ้เหี้ย
จริงพี่
ได้แต่ KR ไอ้สัตว์
ไม่ที่แม่งลากคนอื่นแม่งเล่นแต่เขาอยู่นั่นแหละ
ไม่ถ้ารถไม่โกงนี่มันไม่มีปัญญานะกูบอกให้
จริง แล้วเล่นลายเขาเหินมั่วๆซั่ว
ใช่เหมือนคนติ๊งต้องอ่ะไอ้เหี้ยนั่งอุ้มแบบเออเหมือนคนปัญญาอ่อนอ่ะ
โอ้แม่งรถแม่งแรงจัดเลยว่ะไอ้เหี้ย
ๆแม่งไม่มีเนินให้มัน
คือมึงไม่ปูดอ่ะ
ไอ้กั
แล้วเหรอไอ้นี่ไง
ไหวเออขับก่อนเถอะ
ซ้ายซ้ายซ้ายวิลลี่ออกซ้ายรูซ้าย
โอเคนะ
ลึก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  ไม่ลึกไม่ลึกนี่นี่นั่งนั่งนั่ง
แปดล่างในเมืองอยู่
นั่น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 
โอ้ยลืม
สวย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 
มันไม่อยู่ตรง
ลืมเลยลืมเลย
วิลลี่วิลลี่ขับผิวจัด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 สวยสวยวิลลี่สวยผิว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 สวยสวยไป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 วิลลี่ไป
โอ้พี่วิลลี่ขับงี้
สวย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 นิ่ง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 จัดนิ่งจัดนิ่งจัดนิ่งจัด
ใช่วิลลี่เอแซฟ
เออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เออพวกมันบ้าข้างหลังอะ
พวกมันหมดเลยเนี่ยตามเนี่ย
เฮ้ยชนตลอดทำไมอ่ะ
ครับขอครับ
เอาชนชนชนทุกวันนี้สักตัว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  เฮ้ยคุยอะไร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 เฮ้ยคุยอะไร ทำให้ตำรวจ
ทักทายกันครับตลอดเพื่อทักทายกันชนทำไมอ่ะยิงทำไมอ่ะ
ตำรวจซัดใครอ่ะเอาตำรวจ
เพื่อนทักทายกัน
อะไรอ่ะตำรวจเฮ้ย
ถ้าตำรวจยิงเราตำรวจยิงเรา
เฮ้ยแล้วตลอดยิงทำไมอ่ะเฮ้ยทักทายไอ้คุยอะไรสัตว์คุยอะไรไอ้เหี้ย
อะไรล่ะไอ้สัตว์
คุยอะไรอ่ะ
เหี้ยอะไรล่ะ
เอาเปล่ามึงเอาเปล่าไอ้สัตว์ลงเปล่า
แล้ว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 ชาร์จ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 อยู่ชาร์จอยู่ชาร์จอยู่เขาเรียกว่าชาร์จอยู่เขาเรียกว่าชาร์จอยู่ แล้ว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 มึงเป็นเหี้ยอะไรสัตว์
ไอ้ครุยครุย
หนีดิมึงหนีดิเอา
เจอควาฟองกูมีแต่คุยคุยคุย
ไหวเลยกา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 เอาไปเลยไปเลยไปเลยสวยสวย
เอาไปไหนอ่ะ คนละเส้นสายกันแล้ว
ไอ้ลมจะพังลมจะพังพี่ลมจะพังลมจะพัง
รถเราเนี่ยจะพังพี่ ซ้ายซ้าย
นั่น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 
ไม่ไหวมันไม่ไหวได้แน่สองตัวนี้
เยี่ยโทนี่นี่เอ๋อนี่พิจารณาตัวเองหน่อยนะตัวหลุดเนี่ย
สองเคสนะสองเคส
พิจารณาตัวเองหน่อยนะ
เฮ้ยเมื่อกี้ผมเข้ามาผมโทรหาพี่โทนี่อ่ะนึกว่าจะอยู่เนี่ยได้โดนอุ้ม
เพื่อนรวมอยู่ไหนอ่ะเดี๋ยวให้พี่ดิสไปรวม
บ้านเอแซมที่เดิมอ่ะพี่ที่เดิมที่ไปส่งเมื่อกี้ที่กูไปส่ง
โอเคไม่มีเงิน
กูมีเลขอะไร
เลขอะไร
781 781อยากโดนว่ะซ่อมรถอยู่แล้วโดนอีโมหลังอะไรอย่างเงี้ยมาทีว่ะ มาอีโมหลังกูหน่อย
เห็นมีเลย
ปลดล็อกรถหน่อยปลดล็อกรถหน่อยก่อนจะแพร่ปลดล็อกรถหน่อย
ไม่นั่งกับมาพี่วิลลี่อ่ะนั่งกับมาพี่กับพี่วิลลี่มาก่อเสียไปแล้ว3ตัว
ยังไม่ได้บวกกูนั่งขับรถเล่นกูไปหยิบเกาะ9ตัวเมื่อกี้รีเบลอ่ะยังไม่ได้ไฟอ่ะ
ยังไม่ได้ไฟเลยเสียไปแล้ว4ตัว เหมือนกัน
มากับสาว กัดว่าไงวะ
ไปกับผัวโทรหาผมก็ได้
โทรอยู่ไหนเนี่ยเคสโทรเอ้ยเคอร์ฟิวอยู่ไหนกัดสายตามึงดีมึงส่องหน่อย
ผมจับแล้วผมจับ
ไหนอะ
หายแล้ววะ หายแล้วยกเลิกแล้ว
รอดแล้วปะอย่างเงี้ย
ยัง
เชื่ออยากออกจากเมืองมาตอนเนี้ย
ไปแวะเลยไปวะเราอะเอ้ยไปร้านค้าก่อนดิเราชิวๆวันนี้ ชิวๆเอ้ยต้องไฟก่อน4 ทุ่มปะต้องไฟอีกไหมหรือว่าไฟใหญ่ไปแล้วนี่
ไฟไปแล้วอะ
เราไฟใหญ่ตอนไหน
เรียกว่าใหญ่ไหม
ใหญ่ตำรวจเต็มเลย
อ๋อ
ราคาเลย